เช้านี้แม่ปลุกมาใส่บาตร ใส่บาตรเสร็จแล้วไปนอนต่อกัน ตื่นรอบสองไปอาบน้ำได้แล้ว อันนี้ของจริง
อาจารย์นัด9โมงค่ะ8โมงเพิ่งอาบน้ำเสร็จ วันนี้ก็ใส่ชุดนี้ไปก่อนนะคะ ตอนเช้ามี conference ค่ะ และตอนบ่ายก็มีไป orient ที่วอร์ด อุ๊ย ห้องคลอด สูแอบนะคะ สูแอบก็คือ abnormal น่ะ คือไป observe หัตถการการคลอดที่แบบไม่ได้คลอดแบบปกติ อุ๊ยจะหล่น นี่ค่ะ เอาชุดไปเปลี่ยนนะคะ เป็นฟ้าขาวกับสครับฟ้า คือต้องด่วนแล้วนะคุณน้า หลังจากที่ไม่เคยทำคลิปด่วนมานาน วันนี้ค่ะ มาแล้วค่ะ โอ้ยเร็วๆ รีบแห้งค่ะ skincare เราจะไม่มีเวลามารอใครแห้งนานขนาดนั้นนะคะ เมื่อเช้าไปทำบุญมาหน้าก็อิ่มบุญนิดนึงนะคะ <laughs> อ่อนเปลี้ยเลียแรง โอ้อีก มาตบกันเถอะ หมายถึงตบหน้าไง โอ้ย8โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวนี้เขียนคิ้วเก่งแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เท่ากันเหมือนเดิม ลงแป้งหน่อยละกัน ตอนนี้นอกจากหน้าจะขาวโพลนแล้ว ตัวก็ขาวโพลนเหมือนกันค่ะ มาทำ dolly eye เร็วๆคุณนะ8:10ละ ข้าวปลายังไม่ได้กิน โอ้ยเกลี่ยค่ะ dolly eye ก็ต้องเกลี่ยเนาะ อุ้ย เฮ้ย ขอบล็อกตาด้วย สี โทนส้ม ปัดแก้มก็ต้องเป็นสีส้มค่ะ ซื้อไม่เคยใช้เลยนะคะ ODBO เฮ้ยนี่ก็ส้มจ๋าเกินนะคุณนะ ไม่ได้ละ แค่นี้พอเอาอันอื่นลงค่ะ มันส้มเกิน มันเกินไปอ่ะคุณนะ ชมพูอันนี้นิดนึง คือสภาพแต่ละอันพังหมด ส้มขนาดนี้ละ ส้มตะโกน ทำใจ ทำอะไรไม่ได้ ทำผมค่ะ ไปไป ต้องเปลี่ยนกระเป๋านะคะ เนื่องจากมันใส่เสื้อผ้าไม่พอค่ะ มันใบเล็กเกิน ต้องเปลี่ยนเป็นใบที่ใหญ่ขึ้น เพราะว่าต้องใส่เสื้อผ้าไปใส่บนวอร์ดด้วย อันนี้รายงานส่ง อันนี้สมุดจดความรู้ตั้งแต่ปี3เอาไปด้วย อันนี้หนังสือจากห้องสมุดยืมมาไปด้วย อ่ะ อันนี้ซื้อมาเอาไปด้วย กระเป๋าตังค์ทิชชู่เอาไปด้วย กุญแจรถเอาไปด้วย อันไหนอีก อันไหนอีก กล่องใส่แว่น กล่องอยู่นี่ แว่นอยู่ไหน แว่นอยู่นี่ เอาไปด้วย ปากกาไปด้วย โอ้ยแค่นี้ก็เต็มเช็ดแล้วเนี่ย iPad เอาไปด้วย ส่วนของอันนี้ เอาใส่รถไป ไม่อันนี้เอาใส่รถไปก่อนเดี๋ยวมันหนัก เดี๋ยวแขวนไปไง ไป ไปกันต่อผมไม่ทำค่ะ ไปแล้ว ไปกันต่อดูของเต็มรถเลยค่ะ นี่ค่ะเสื้อผ้าที่เอาไปเปลี่ยน คือขนของไปวิทย์ไล่เหมือนย้ายบ้านเลย ไปออกรถ โอ้โห เวลา on time สุดๆถึงแล้วนะคะ ว้ายหล่น มัดผมก่อน มัดผมก่อนค่ะ คืออันนี้วางไว้บนหน้ากระจกรถ สภาพไม่ได้ ยังไม่ได้เอาแมสเลย คุณน้า แมสหนึ่งอัน น้ำเอาน้ำไปก่อน แม่เอาข้าวมาให้กินยังไม่ได้กินเลยเนี่ย ไป มาปริ้นงานที่เรือนรับแขกค่ะ คือเครื่องปริ้นสูงมากคุณน้า คือต้องสูง180ป่ะ ถึงจะกดเครื่องนี้ถึงอะ <laughs> ดูหน้าดิ สภาพคือเย็นมากเลยค่ะ บ่ายโมง 53เพิ่งได้พัก ก็เดี๋ยวจะเอาข้าวที่แม่ให้มาเมื่อเช้าไปนั่งกินนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้ากินไม่ทัน คือแม่เห็นคลิปนี้ปะเนี่ย แล้วเสร็จแล้วก็จะไปเปลี่ยนชุดฟ้าขาวแล้วเอาสครับใส่กระเป๋า แล้วก็เตรียมไปโอเลนที่ห้องคลอด ไปกินข้าวก่อนนะคะ จะบ่ายแล้วอะ 54แล้วเนี่ย ไปแล้ว ร้อนมาก ร้อนสุดๆ เปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่า แต่งตัวเสร็จแล้วไปนั่งรอเพื่อนกันค่ะ ข้างหลังตุงมาก มีทั้งเสื้อผ้า มีทั้งกระเป๋า ไปกันต่อ แรงมาก โอ้ รอเพื่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวไปครับ ถึงการห้องคลอด ไปเฉยๆ นี่นะคะ เราจะข้ามประตูกันแล้ว ต้องก้าวซ้ายเต้าอั้น ทุกคนเริ่มบังคับขาตัวเองให้ก้าวซ้ายแล้ว แต่ไม่รู้นะว่าทำทำไม แต่รู้ว่าก้าวซ้าย และทุกคนก็ก้าวซ้ายค่ะ ไอ้นาก้าวอะไรมา
ก้าวซ้ายมา
ใส่ชุดฟ้าขาวมาเพื่อเปลี่ยนมาเป็นชุดฟ้าอีกรอบนึงนะคะ เย้ ดีเลย เราเข้าไป Orange Ward นะคะทุกคน เย้ เย้ดีเลย
เย้ดีมาก
เปลี่ยนชุดอีกแล้วค่ะทุกคน ไปกินของหวานก่อน คือน้ำตาลตก อยากกินน้ำหวานมาก อเมซอนเท่านั้นที่จะช่วยหนูได้ โอ้ยหนูหิวอ่ะ มันหน้ามืดตามัวไปหมด มันหิวอ่ะ อยากกินของหวาน มันจะเป็นลม เปลี่ยนชุดรอบที่5กลับบ้านกันค่ะ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกคุณนะ